หลังกลายเป็นประเด็นดราม่าสำหรับนักร้องหนุ่มกันนภัทรที่ถูกชาวเน็ตตัดคลิปมาลงว่ามีอาการเหวี่ยงพีเคปิยวัฒน์พิธีกรระหว่างที่ถูกถามเรื่องราวความรักระหว่างไปออกรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ล่าสุดหนุ่มกันก็ไม่รอช้าส่งข้อความขอโทษพร้อมทั้งเคลียร์ใจกับพีเคทันทีว่า ผมเพิ่งเห็นข่าวที่เขาลงเรื่องผมเหวี่ยงพี่ในรายการ ผมไม่รู้ว่าพี่คิดแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าคิดผมขอโทษด้วยมากๆนะครับ แต่ผมไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลย ผมคิดว่าคุยขำสไตล์พี่น้องที่เคยคุยกัน ซึ่งทางด้านพีเคเองก็ได้ตอบกลับไปว่า ไม่เลย ไม่ต้องห่วงน้องชาย คนก็เขียนข่าวไปเรื่อย ซึ่งหนุ่มกันก็ยังแคปข้อความที่สนทนามาลง IG Story พร้อมแคปชั่นว่า ขอชี้แจงนะครับ เพราะรู้สึกว่าเรื่องจะบานปลายไปกันใหญ่แล้ว ผมเคารพและรักพี่พีเค เราสองคนไม่ได้มีความรู้สึกไม่ดีต่อกัน เป็นพี่น้องที่รักกันครับ ขอบคุณครับ